สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง star ducth นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะพามากินบิงซูนะครับ แถวย่านอ้อมน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสักสามทุ่มแล้วนะ ก็ของหวานย่านอ้อมน้อยก็มีร้านเดียวนะครับ
ครึ่ง
แถวแถวเพชรเกษมแปดสิบเจ็ดที่ไหน
เนี่ย
ร้านอะไรนะ
ร้านนมฟู
ครับร้านนมฟูนะครับ ถ้าใครอยากมากินก็มาได้นะครับ ตรงข้ามศึกษาพันธ์นะครับเพชรเกษมแปดสิบเจ็ดตอนนี้ก็มาดูเมนูกันนะครับ ว่าจะกินอะไรกันนะครับ
นี่แหละค่ะ เมนูไกลไปไหมเห็นไหมทุกคน เห็นแล้วเนาะเออ กินบิงซูเนาะบิงซูทูโทนเอาป่ะ
นี่นะครับเมนูก็จะมีบิงซูซีเรียสบิงซูคอนแพคบิงซู banana ก็นี่ครับตามเมนู
เยอะ เยอะแยะเลย
ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ มีร้อยเก้าบาท
เก้าบาทนี่เจ็ดสิบเก้าบาทก็มี
เก้าบาท สิบเก้าบาทก็มี กินสองถ้ามาสองคนกินชุดเล็กก็
อิ่ม
อิ่มนะครับ ผมก็ไม่กินบ่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเมนู
ใช่ แล้วก็น้ำก็มีหลากหลายค่ะขนมปังก็มีวันนี้เราสั่งขนมปังปังไมโลแล้วก็ปังเนยนมน้ำตาลไปนะคะ
ครับเดี๋ยวก็
แค่นี้อิ่มรอของเนาะ
รอของที่สั่งไว้ สักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็มากินกัน
มาดูกันว่าเราจะได้แบบไหนบ้างที่เราสั่งไป
ครับ
รอชมกันเลยค่ะ
ครับบิงซูทูโทนของเราก็มาแล้วนะครับ ผมก็จะสั่งเป็นน้ำชามะนาวกับนม
นมสดวิปปิ้งครีม
ครับ แล้วก็มีขนมปัง
ขนมปังไมโล ปังเนยนมน้ำตาล แล้วก็บิงซูทูโทนนะคะ
ชุดนี้ราคาไม่เกิน
สองร้อย
สองร้อยมีทอนกลับบ้านนะครับ
ใช่ป่ะจำไม่ได้
น่าจะประมาณนั้นแหละ
<laughs> หิวแล้ว
อะไรนะ
หิวแล้ว
ก็กิน
ใส่ดิ ทำร้ายคนนอนดึกทำร้ายคนนอนดึก
ร่างกายต้องการของหวานพอหก
ไม่กลัวอ้วนเหรอ
ไอ้สาระกินไม่อ้วนที่ไหน
<laughs> อืมนมหกใช่เป็นเข็มอร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าอยากมากินก็มาได้นะครับ ที่เพชรเกษมตรงข้ามกับศึกษาพันธ์นะครับแถวอ้อมน้อยก็มีร้านเดียวนะครับของหวาน
อืมได้
ราคาเป็นกันเองมากครับเจ้าของร้านก็สวยเลยครับ
สวย <laughs> อยู่ติดถนนชื่อร้านนมฟูเลยใช่ <laughs> แป๊บเดียวเอาอยู่ มีบรรยากาศรอบนอกให้ดูด้วยมีลงมีรถ ขับไปขับมา
ถ้าใครมาร้านเนี่ยมืด
ตุ๊กตาเต็มเลย
ตุ๊กตาจะกลับบ้านแล้ว ไม่ใช่นะ
<laughs>
ต่อ
เอาเป่ายิงฉุบกินบิงซูกัน มาเล่นเกมกันเถอะ แซ่บหลายๆเด้อ <laughs>
เวอร์
อร่อยนะเขาชอบอ่ะ ไปนมเยอะ
ชามะนาวผมชอบกินนะมันมันตัดเลี่ยนกับตัดหวานได้
ๆไม่ชอบ
อันนี้แก้วประมาณสักสามสิบบาทนะถ้าผมจำไม่ผิด
สามสิบ
อันนี้ประมาณสี่สิบ
สามห้า
ของดาวสามห้า อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท
อืม
ถ้วยเล็ก กินสองคนก็อิ่มอยู่นะครับ ถ้ามาสักสี่คนก็ ถ้วยใหญ่ก็ร้อยเก้าบาทสิบเก้าบาทร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาท กำลังดีนะ
ขนมปังก็ แผ่นละสิบห้าบาท พูดไปถึงสั่น
เย็น
หนาว
ค่ะนะคะตอนนี้เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณกี่ทุ่มแล้วพี่นัท
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ก็ครึ่งชั่วโมงครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วครับก็กลับบ้านไป นอนแล้วครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ซับสไครบ์ ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย
ครับ